ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับเดี๋ยวมีตัวนี้มาให้ชมกันนะ เป็นของเล่นนะครับผมจากทางค่ายจีนนะครับผมเป็น RKO ของค่ายอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ Robot Z Robot C หรือว่า MX Toy ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผมใครทราบก็ช่วยบอกหน่อยนะครับผมว่ามันเป็นค่ายของอะไรนะครับ Robot นะครับ Different Auto อะไรสักอย่างนี่ครับผม นี่ด้านบนกล่องนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีพวกโจพาร์ทเสริมอาวุธ ด้านหลังก็จะเป็น จัดโจในรูปของรถแล้วก็ ตัวของหุ่นแล้วก็ ด้านหน้านะครับกองหัวนะครับ แล้วก็คอพับ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีหูหิ้วไม้นะครับผมด้านในก็จะเป็นโฟมนะครับผมโฟมกันกระแทกอย่างดีนะครับ มาดูในส่วนของคู่มือกันต่อนะครับ คู่มือของเขาทำออกมาดีมากครับ จะให้คู่มือที่เป็นเฉดสีมาด้วยนะ ดูเข้าใจง่ายนะครับ ใครที่อยากเอาไปแปลงร่างเนี่ยก็มี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ หลายวิธีนะครับผม นี่วิธีการเปลี่ยนหน้านะครับ แล้วก็การใส่อาวุธ แล้วก็มาดูในส่วนของอาวุธนะครับ ตอนนี้เขาก็จะพ่นสีดำมาให้นะครับ ในส่วนของดาบนะครับผมจะให้มาคู่หนึ่ง ตัวนี้เป็นพาสใสนะครับผม สีเทานะครับ แล้วก็ในส่วนของเคียว เป็นพาสใสสีเหลืองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของดาบนะครับ ตัวนี้แถมมาให้นะครับ น่าจะเป็นดาบของภาค 5ไหมครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าต้องเอามาทำสีเพิ่มนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวหุ่นนะครับผม นี่นะครับผมให้ดูรายละเอียดของดีเทลสีก่อนนะครับ รายละเอียดของใบหน้านะครับผม ตัวนี้ความสูงอยู่ที่30เซนนะครับ แล้วก็ตัวของสีเทาเนี่ยก็จะออกเทาเข้มๆนะครับผม น้ำหนักก็ประมาณนึงเลยครับ ถือมือเดียวนี่คือมือสั่นนะ แล้วก็ให้ดูที่หัวไหล่นะครับผมการลงสี ถังน้ำมันนะครับผมลายเพลิงสีน้ำเงินนะครับ กระจกจะเป็นสีทึบนะครับ ส่วนของหน้าอกนะครับ ประมาณนี้ครับผม สีตรงนี้จะดูเหมือนสี พลาสติกนะครับผมซึ่งจะแตกต่างกับตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเงากว่านะครับผมตรงนี้จะออกพลาสติกเลยครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับผมลายเพลิงนะครับ นี่นะครับผมลายเพลิงที่ล้อนะครับ แล้วก็ในส่วนล้อนะครับ ด้านล่างครับ มี QC04 มาให้นะครับ นี่นะครับผมล้อ2ล้อ ลายเพลิงด้านหลังครับผม ก็เจดสีทองนะครับตรงข้อพับ โดยรวมรายละเอียด การทำสีมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของจุดขยับนะครับ จุดขยับของตรงแขนนะครับผมก็จะเป็นเฟืองครับ นี่เสียงดังแบบนี้ครับ ตรงข้อพับครับผม นิ้วของเขาเนี่ยก็จะขยับได้ประมาณ2นิ้วนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งครับผม ตัวนี้นิ้วโป้งนะครับนี่นิ้วชี้นะครับ แล้วก็นิ้วอื่นก็จะเป็นนิ้ว ที่ไม่สามารถขยับได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ในส่วนของขานะครับ ขาก็เป็นเฟืองเหมือนกันครับ นี่นะครับขาหลังครับ เป็นเฟืองหมดเลยนะครับ สังเกตที่ลงสีทองนะครับผมตรงขอบพับ ลงมาดีครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่อยาก ซื้อมาแปลงร่างเล่นหรือว่ามี ls03 อยู่แล้วนะครับผมหรือว่าจะอยากได้ร่างรถเพิ่มก็ตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยครับเพราะว่าราคามันจะถูกกว่า ls03 นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ